อธิบดีประพิศติดตามการระบายน้ำลุ่มน้ำท่าจีน สั่งเพิ่มศักยภาพการระบายน้ำลงสู่อ่าวไทยโดยเร็ว วันนี้นายประพิศ จันทร์มา อธิบดีกรมชลประทานพร้อมด้วยนายพงศธร ศิริอ่อน ผู้ทรงคุณวุฒิด้านวิศวกรรมโยธา กรมชลประทาน ในฐานะประธานคณะทำงานศูนย์บริหารจัดการอุทกภัยลุ่มน้ำท่าจีน ดอกเตอร์ธเนศ สมบูรณ์ ผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยา นายยงยศ เนียมทรัพย์ รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบเอ็ด รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบเอ็ด นายประยูร เย็นใจ ผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมชลประทาน พร้อมด้วยผู้อำนวยการโครงการชลประทานในเขตทุ่งเจ้าพระยาตอนล่างฝั่งตะวันตก ประกอบด้วยทุ่งสองพี่น้องและทุ่งโพพระยา รวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมหารือพร้อมรายงานสถานการณ์ลุ่มน้ำท่าจีน การบริหารจัดการน้ำทุ่งเจ้าพระยาตอนล่างฝั่งตะวันตก ณ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาโพพระยา ตำบลโพพระยา อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี จากนั้นอธิบดีกรมชลประทานและคณะได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำบริเวณประตูระบายน้ำโพพระยา ประตูระบายน้ำแม่หม้าย และประตูระบายน้ำบางเลน พร้อมร่วมหารือกับผู้นำชุมชนในพื้นที่ โดยได้สั่งการให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเร่งระบายน้ำส่วนเกินในพื้นที่ออกให้เร็วที่สุด เพื่อให้สถานการณ์คลี่คลายและกลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็ว ควบคู่ไปกับการบริหารจัดการน้ำที่คงเหลืออยู่อย่างปราณีต เพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้ทำการเกษตรในช่วงฤดูแล้ง สำหรับสถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำท่าจีนที่ยังคงมีน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำบางแห่ง กรมชลประทานได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำและเครื่องผลักดันน้ำ เพื่อเร่งระบายน้ำออกสู่ทะเลอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติในเร็ววัน ด้านสถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยาปริมาณน้ำในสี่เขื่อนหลักลุ่มน้ำเจ้าพระยา ประกอบด้วยเขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนแควน้อยบำรุงแดน และเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ มีปริมาณน้ำรวมกันทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร หรือร้อยละหกสิบของความจุอ่าง มีน้ำใช้การได้ประมาณ แปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละสี่สิบห้า ปัจจุบันได้ระบายน้ำออกจากพื้นที่ลุ่มต่ำทั้ง สิบเอ็ด ทุ่งไปแล้ว รวมประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้าจุดห้าแปด ล้านลูกบาศก์เมตร โดยทุ่งเจ้าพระยาตอนล่างฝั่งตะวันตกกรมชลประทานได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำจำนวน สี่ร้อยสิบสาม เครื่อง และเครื่องผลักดันน้ำจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เครื่อง เร่งระบายน้ำออกสู่แม่น้ำสายหลักและทะเลอ่าวไทยตามลำดับ
คือวันนี้จะเห็นว่าในการระบายน้ำที่เขื่อนเจ้าพระยานะครับเป็นไปตามคาดการณ์ที่คาดการณ์ว่าจะระบายประมาณเจ็ดร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเห็นว่าวันนี้เราระบายแล้วเนี่ยประมาณเจ็ดร้อยสามสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีส่งผลให้ทางที่แม่น้ำน้อยนะครับอำเภอบางบานผักไห่น้ำก็ลดลงสู่ลำน้ำวันในการระบายน้ำออกจากพื้นที่ลุ่มต่ำก็คงจะเป็นไปตามที่เราคาดการณ์ย้ำนะครับว่าเราจะระบายน้ำในส่วนที่เกินที่ส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชนหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำการมีส่วนร่วมกับพี่น้องประชาชนในการที่จะนำน้ำที่เหลืออยู่เนี่ยนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไปย้ำว่าจะเอาปริมาณน้ำส่วนเกินที่ส่งผลกระทบอยู่เนี่ยออกสู่ทะเลโดยเร็วนะครับ
ทั้งนี้จะคงเหลือปริมาณน้ำไว้ในทุ่งเพื่อให้เกษตรกรได้ทำการเพาะปลูกพืชฤดูแล้งต่อไป คาดว่าจะสามารถระบายน้ำออกจากทุ่งได้ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ในช่วงกลางเดือนธันวาคมนี้ ในการนี้นายประพิศ จันทร์มา อธิบดีกรมชลประทาน ได้มีความห่วงใยต่อพี่น้องเกษตรกรตลอดจนประชาชนที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่ลุ่มต่ำภาคกลาง ได้สั่งการให้โครงการชลประทานในพื้นที่ดำเนินการบริหารจัดการน้ำให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็ว โดยเน้นย้ำให้เร่งทำการระบายน้ำส่วนเกินออกจากพื้นที่ ด้วยการระดมทรัพยากรเครื่องจักรเครื่องมือที่มีอยู่ในพื้นที่อย่างเต็มศักยภาพ เพื่อลดผลกระทบต่อประชาชน พร้อมกับเน้นย้ำให้เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำในทุกๆด้าน เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับประโยชน์สูงสุด ควบคู่ไปกับแนวทางตามวิถีชีวิตของชุมชน พร้อมเดินหน้าประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องและทั่วถึง รวมไปถึงการสร้างการมีส่วนร่วมกับประชาชนทุกภาคส่วนด้วย